สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาตัดเงินสดนะคะ ราคาตัดตามสภาพเลยนะคะ แต่รถไม่มีงานเก็บค่ะ สามารถไปวิ่งใช้งานกันได้ปกตินะคะ ชุดแต่งรอบคันค่ะทุกท่านกับรถ มาสด้า สอง ปี สองพันสิบ ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้แบบไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ ราคาคันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ ภายในเบาะสภาพตามรูปนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ และที่สำคัญควรนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ